สิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ มลายหายสิ้นไปนะ เป็นพิธี ซึ่งเป็นความเชื่อ ครับ สิ่งไหนไม่ดีมันอยู่ที่แพ้ไฟไม่ได้ ไฟต้องชนะ นี่นะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ สิ่งไหนไม่ดีก็โรคภัยไข้เจ็บ สิ่งไหนไม่ดีก็ให้ขจัดปัดเป่าออกไป นี่นะครับเพื่อนๆ เป็นความเชื่อโบราณนะครับ แม้แต่ว่าเราเดินป่า ก็ยังมีความเชื่อว่าการจุดไฟ การจุดไฟ ให้สว่างสว่างมันจะทำให้สัตว์ใหญ่ ไม่ได้ไม่มาใกล้เรา ครับ ในขณะเดียวกันเป็นความเชื่อ ตามโบราณ เชื่อว่า ถ้า ไฟ หรือธาตุไฟ นั่นก็คือว่าเรารักษาโรคการกำเริบของสัตว์ การกำเริบของธาตุขันธ์ นะครับเพื่อนๆ อาจารย์ก็เลยถือเอาวันนี้ ครับ เพราะวันนี้เป็น ครับเพื่อนๆตอนนี้ฝนก็ลงเม็ด นะครับ นี่นะครับ ก็ขอให้ ข้าพเจ้าผู้มีธาตุขันธ์ไม่ค่อยสมบูรณ์ ขอให้ได้ ให้วันให้คืน สุขภาพร่างกายแข็งแรงโดยไว ครับเพื่อนๆนี่คือเป็นความเชื่อ นะครับ <coughs> ก็จุดไฟเผา สิ่งที่คิดว่าไม่ดีนะครับ สิ่งที่คิดว่าไม่เป็นมงคลมัน เป็นพาหะทำให้เราเจ็บป่วย ครับเราก็ ควรที่จะขจัดปัดเป่า ออกไป ครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับให้มีความสุข กับการเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพคนไหนที่เพิ่งเลิกงาน นะครับ คนไหนที่ถึงบ้านแล้วก็ ขอให้มีความสุข กับครอบครัว ครับให้ห่างโรคห่างภัย ห่างโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะพึงมีพึงเกิดแก่เรา นะครับลูกเต้าลูกหลานทุกคนก็ขอให้มีความสุขความเจริญ ครับสิ่งไหนไม่ดีก็ ขอให้มันไม่ไหม้ไปกับ ไฟ ครับที่อาจารย์ได้เผามันอยู่ในทุก เผาทุกอยู่นะตอนนี้ครับก็จัดปัดเป่าสิ่งไม่ดี ครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน ได้มีความสุข มีความสงบระงับในสิ่งทั้งปวง นะครับ สิ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ไม่ดีก็ให้ดับมหาดับอมดับมหาดับ ต่อไปก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น นะครับเพื่อนๆโอเคครับสาธุสาธุ